อนเขานอนกลางเว้นทั้งพี่คือกันเสียงดังบ่ได้เขาไล่เขามาไล่ขายในห้องแหมห้องแห้งแคบๆเดี๋ยวจังขยับขยายเนาะค่ะเนาะสิ้นปี โอ้ยอยู่บ่ได้แล้วเพราะว่า มันเกรงใจเขานะเพราะว่าเขาต้องเข้าใจเนาะมารยาทอยู่ห้องร่วมแหมเออบ่แม่นห้องร่วมก็ว่าหยังอพาร์ตเมนต์โอ้ยแต่ว่าหน้าตาก็ยังสวยนะคะสวยๆก็เอ่อตึกนี้นะตึกที่คนอยู่เนี่ยเป็นคนตึกคนทำงานนะคะ เอฟ ซี บ่ได้แบบว่าตกงานคือจิกตีเด้บ้านนี้เขาเฮ็ดงานเป็นกะเนาะโรงพยาบาลจังซี่แหมเขาเฮ็ดงานเสร็จเขาต้องนอนกลางเว้นช่วงนี้เขานอนกลางเว้นแต่กี้นี่จิกตีเสียงดังกลางเว้นได้เพราะว่าเขาไปเฮ็ดงานบ้านนี้กลางคืนเขานอน เอ้ยกลางคืนเขาเฮ็ดงานกลางเว้นเขานอนนี่จิกตีเสียงดังบ่ได้เด้อได้ยินบ่ เอฟ ซี ได้ยินจิกตีบ่เมื่อนี่จิกตีงามบ่ ถ้าปากอ่อนๆปากแป้งอ่อนๆนะคะดอกไม้สองดอกสิไปหาซื้อเพิ่มก็บ่มีเงิน อืมของก็ขายบ่ดีของขายดีก็สิมีเงินซื้อดอกไม้อยู่ดอก งามซำนี่ล่ะนะคะ ข่อยอยากขายแล้วค่ะด่วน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  โอ้ยว่างั้นไปช่องเจเนาะเจบอกมึงต้องด่วนด่วนเด้อแต่มึงขายของบ่ได้ได้อึงด่วนด่วนด่วนไปเลยเหมือนไอ้พวกข้าตือหวนน่ะ ด่วนด่วนด่วนเร็วมานั่งกันเห็นหน้าไหมข้าบ่ โอ้ยผมกับเนี่ยเบิดเนี่ยบ่เบิดจักเทีย ขายมาเก็บเดือนแล้วบ่เบิดจักเทียเอ้ยเห็นหน้าไหมข้าบ่อืมมามาเสียงดังก็บ่ได้อุปสรรคมันเยอะดีมาเหมาเนี่ยไป on sale on sale ตะกี้ขายผืนละร้อยยี่สิบตอนนี้ on sale ขายผืนละร้อยซาวค่ะร้อยซาว สามผืนเด้อส่งฟรีผืนเดียวส่งบ่ได้ค่ะลุก ลุกทุนลุกทุนเข้าใจบ่ อ้าวมี เอฟ ซี ผู้ใดสั่งของมาหลังบ้าน ผู้ใดสั่งของโอนกันมาแล้วเดี๋ยวให้แม่ค้าลงไลน์กันเด้อเห็นละหลังมันแลนเข้ามาว่างั้นเนี่ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอฟ ซี เด้อ ผู้ใดสั่งของเข้ามา แม่ค้าเห็นละล่ะแต่ว่าขึ้นไล่อยู่เครื่องนั่นขึ้นไล่แม่ มาซอยเหมาให้เบิดซะสิได้เฝ้าเศร้าขายสิได้หาอันอย่างอื่นมาขายสิได้เคลียร์เจ้าของนี่ สิได้ขนของบ่หลายค่ะ มันขายบ่ออกนี่ลกเต็มเลยเด้ เต็มหม่องเลยขนบ่ไหวขนบ่ไหวนะ มาเด้อเบิ่งเด้อเขามากันและบ่ ห้องแคบๆแม่ค้าก็โตบักใหญ่นึงมันสิขายจังใดแม่นบ่ขายของมันก็ต้องมีพื้นที่แม่นบ่เออ โอ้ยแม่นมันยากชีวิตมันมันใช้ชีวิตยากเนาะอืม ป๊าดคือจบผู้งามแต่มื้อเนี่ย ป๊าดคือขึ้นกล้องแต่แม่ค้าคือจบผู้งามแต่เออ ปากกันน้อยๆตาฮักเนาะไปใส่กันเบิด เอฟ ซี เข้ามากันแล้วบ่เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อเข้ามากันแล้วบ่ เข้ามาแม่ เข้ามาแม่สู่ เอฟ ซี ที่รักทั้งหลายยันยันถึงเอิ้นซื้อบ่ห่มติมาแม่มาแม่ แล้วแม่ค้านั่งกันนะลูกค้ามันมานั่งกันว่าผมสิทับตายแล้วนี่เห็นมันเนี่ย แห้งตัวน้อยๆอยู่ ห้านนี่คือปลากระป๋องบ่ เอฟ ซี เอฟ ซี รู้สึกว่าห้านนี่คือปลากระป๋องบ่อัดกันเอเล่อัดลาดอยู่ห้องก็น้อยเสียงดังก็บ่ได้ <laughs> เกรงใจก็นะเขานอนอยู่ อย่าปากอย่าปาก ขายของมิติใหม่นะกระซิบเอากระซิบเอา ขายค่ะขายขายขาย ขายค่ะอยากขายค่ะอยากขายเสียงดังบ่ได้ มันบ่แม่นตลาดนัดอืมได้ยินบ่ สวัสดีค่ะคุณวันวิสา คุณวันวิสาอ่าโอนเงินมาเป็นบ่ค่ะอันพิมพ์ไว้เลยเด้อค่ะเด้อเอาไลน์ใดเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวลงแล้วแม่ค้าสิแพ็คส่งเด้อค่ะเด้อ ขายของมิติใหม่กระซิบเอาของก็อยากขายเนาะเสียงดังก็บ่ได้ <laughs> เปิดแอร์ขายไปได้ลงทุนได้นี่ ลงทุนได้ค่าไฟอ่ะ อืมค่าไฟก็บ่แม่นถูกๆเด้ เข้าใจบ่หน่วยละสิบบาทนั่นน่ะเดี๋ยวขายเสร็จก็ฟ้าวลงล่ะอันขายบ่ออกนี่ลุบทุนเด้เปิดแอร์ขายของลุบทุนเด้เข้าใจบ่อืม เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ก็เจ้าขา มาซอยแม่ค้านะคะมาซอยซื้อแน่อืม แม่บอกคุณมันมีสามารถแหละคนหนึ่งนะคะเนาะสวัสดีค่ะ นั่งถากันเด้อ นั่งตากแอร์กันเนี่ยคุณมันมีสาค่ะ เดี๋ยวขายของเบิร์ดนี่สิไปซื้อบ้านหลังเดียวล่ะค่ะ เอฟ ซี ซื้อบ้านหลังเดียวฝากมาอุดหนุนแม่ค้าแน่ แม่ค้าสิได้มีเงินไปซื้อไปดาวบ้านคฤหาสน์ไปดาวบ้านหลังใหญ่ๆขายของ แล้วมาแน่ค่ะมาแน่ได้ยินบ่ได้ยินบ่หูอืม คุณวันวิสาบอกว่าโอนแล้วค่ะเอาสีงามๆเด้อจ้านี่ค่ะเนี่ยนะมักสีโทนใดพิมพ์ไปเลยเด้อค่ะเด้อพิมพ์ไว้ทั้งหลังว่าเอาสีหยังแน่เอาสีหยังไล่บ่เป็นหยังดอกว่าเอาเขียวเอาน้ำเงินเอาแดงเอาส้มผู้อีหยังว่าจังซี่นะ เดี๋ยวแม่ค้าสิจัดงามๆคือแม่ค้านี่ล่ะค่ะ เฮานั่งถ่า เอฟ ซี กันก่อนเนาะคุณวันวิสาเนาะถ่าจะเข้าหนึ่งตอนนี้เพิ่นไปใส่กันเบิด เอฟ ซี เดี๋ยวไปเบิ่งกันช่องใดขึ้นแน่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ฝ้าวมาซื้อผ้าแน่สิได้ไปเอาเงินไปดาวซื้อบ้านใหม่ละค่ะ อันนี้พอดีข้างห้องเขานอนอยู่เสียงดังบ่ได้เด้อได้ยินบ่เออ พื้นน้อยพื้นละร้อยเช้าพื้นใหญ่สองร้อยสามสิบ ได้ยินบ่ค่ะ ฝ้าวมาซื้อนะคะสิได้เอาเงินไปซื้อบ้านหลังใหญ่ๆเออสิเต้นขายเสียงดังปานใดก็ได้มามาซอยซื้อข่อยแน่คุณจีจีแซ่บเวอร์ได้ยินบ่ เบิ่ง บริเวณก็น้อยไปไปขายทั้งหน้าบ่ได้เลยค่ะรบกวนข้างห้องเพราะว่าเขานอนนะ เอฟ ซี เข้าใจแม่ค้าเนาะ มามาพุมาซอยซื้อกันพูละสองสามผืนสามผืนหกผืนแม่ค้าสิได้เบิดเนี่ย สิได้เอาเงินไปดาวบ้านใหม่เข้าใจข่อยบ่ ใจข่อยบ่ ว่าหัวเราะอีหยังอะบ่เคยเห็นบ่ขายแนวใหม่แห่งขายยากอยู่เสียงดังก็บ่ได้ เพื่อนนอนอยู่หมู่นอนใส่ขวเลยเออ งามจริงจริง งามบ่งามบ่เออแม่ค้าก็มีความพยายามด้วยเอาผืนหนึ่งผืนหนึ่งร้อยซาวนี่ร้อยซาวเนี่ย มาซอยกันพูละสามผืนมารับผิดชอบกันนั่งพูละสามผืนเนี่ยสามร้อยหกสิบส่งฟรีนี่ ข้าวเดียวกับเบิร์ดแล้ว เออ ข้าวเดียวกับเบิร์ดแล้วเนี่ยบัตรเท่าไหร่จะผืนหนึ่ง อ่าผืน สิบผืน สิบห้าผืน ยี่สิบห้าผืนหนึ่งมาเร็วๆแน่ไปส่วนหมูส่วนพวกมาบุระสามผืนแปดคนกับเบิร์ดแล้วเร็วๆเร็วๆเร็วเร็วเร็ว แม่ค้าเสียงดังบ่ได้เปิดแอร์บ่ได้เนี่ย เปิดแอร์ คันขายบ่ได้ลุกได้แอร์หน่วยละสิบบาทได้บ่แม่นถึกๆบ่แม่นหน่วยละทำมันนั่นเด้เห็นใจบ่เห็นใจแม่ค้าบ่ ลิปสติกก็สิเบิดแล้ว มาเร็วๆ ใส่แว่นก่อน อ่านหนังสือบ่เห็น คุณวันวิสาบอกว่าเอาสีงามๆอ่ะโอเคค่ะนะเดี๋ยวสิจัดให้งามๆเลย แอดไลน์มาเด้อศูนย์เก้าแปด แปดสองหก สามศูนย์ห้าสี่ เออ แอดไลน์มาพร้อมเพย์อันเดียวกัน มาซื้อให้เบิร์ดซะมันได้สิได้ไปไล่นอกห้องไปไล่ผู้สวนสาธารณะพาไปไล่อยู่ห้างเปิดแอร์เย็นๆว่าต้องมานั่งเฝ้าผ้าห่มเข้าใจบ่ เมื่อเช้าก็ขอบคุณเด้อน้องโม่เหมาไปแล้วกระโปรง อ่าเหลือกระเป๋าอีกสามอ่าเจ็ดสุดเด้อมันมันมีหมองแขวนแล้ว ขายผ้าห่มก่อนมื้อนี่ แม่ค้าแห่งตัวน้อยอยู่นั่งก็บ่มีหมองนั่งห้องนอนมันแคบอืมฝ่ามาฝ่ามาเดี๋ยวข่อยสิเอาเงินไปดาวบ้านแล้วเร็วๆมาซอยข่อยแหน่ นั่งก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ อ่านไกลๆมันสิดังเสียงมันสิออกไป คุณวันวิสาคุณคำแปงคุณพี่ก้างนะคุณสายฝนสนสาง สวัสดีค่ะคุณ คุณโสพีคุณยายหนอนนะคะแอดมินเรามาแล้วคุณไก่โซด <laughs> เป็นไงคะเก็บหมากกระทันได้เยอะไหมคะ เก็บหมากกระทันพอขายบอพากับขายบอออกคุณไก่ซน ห้องทั้งข้างเขาก็เปลี่ยนกะเหตุงานเสียงดังก็บ่ได้เขาไล่มาไล่ในห้องนอนพี่ เพราะว่าไปไล่ตรงบนเขานอนอยู่เสียงมันดังแหมเขาบ่ได้นอนเขาเหตุงานนี่ต้องเห็นใจเขา เอฟ ซี ต้องเห็นใจจิกตีเนี่ยต้องฝ้าวมักซอยกันเมาให้เบิดเข้าใจบ่ ห้องก็แห้งแคบ เบิ่งที่เราสิเว้าขายของ <laughs> เวอร์ชันขายจ้าขายขายของจ้าขายขนาดตะโกนขายยังขายบ่ได้เลยขายจังสิมันสิได้ขายบ่วะ ขายผ้าห่มค่ะผ้าห่มผ้าห่มผ้าห่มผืนละร้อยเช้า อร่อยเช้า ชื่อพุละสามผืนสามร้อยหกสิบส่งฟรีอืม อันผืนใหญ่กัน ผืนใหญ่ตรงหนึ่งสองร้อยสามสิบสามผืนจะหกร้อยเก้าสิบส่งฟรี เขาสิตื่นเขาสิตื่น แต่อีโตนเนาะขายเบิดกับบ่มีหยังหลายแล้วก็ขนง่าย ยู เอฟ ซี สิซื้อบ้านหลังใหญ่ๆงามๆเลยมา อืม นะ สิไปไล่ถึงดาดฟ้าพลบาทนี่ นะมามาซอยกันซอยกันนะคะเด้อโอ้ยขอบคุณขอบคุณแอดมินเรามาแล้วนะคะนึกว่าแอดมินหนีไปเบิดแล้วโอ้ย คุณสู้เกียรติแห่งสิหนีแต่โดนแล้วโอ้ยกลับมาแล้วหนึ่งมาแล้วมาแล้วคุณยายหอมนะคะสวัสดีค่ะคุณไก่สนบอกคุณยายหอมสวัสดีเบิ่งมิติใหม่ขายของคุยกับลูกค้าต้องคุมห้างจังสิล่ะก็ไปไกลบ่ได้ มันบ่มีบริเวณเลยค่ะสิสู้ของอะไรซ้ำนี่โอ้ยกระถา เอฟ ซี ใจบุญเห็นใจอะเนาะอีตูนเห็นใจอีตูนแม่ค้าเนาะห้องก็แคบเบิ่ง โอ้ยอุปสรรคมันหลายเนี่ย ผืนน้อยผืนน้อย ว่าน่ะมัดหนึ่งหาผืนโอ้ยบ่มีห้องมองฮอดว่างเต็มโต๊ะเลยเศร้าหาผืนอืมนะ มาค่ะไปเอื้อนหมู่มาไปเอื้อนหมู่มาเหมาแล้วเนี่ยกันขายเบิดเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวห้าง ขายผ้าห่มเบิดสิพาไปเที่ยวห้างแอร์เย็นๆไปนั่ง เอเต้เอเต้ไล่อยู่ในห้างบนเออมาเร็วๆเร็วๆสิพาไปเที่ยวอันสวนน้ำมิน้ำ ไปริมน้ำไปนอนริมน้ำแต่ว่าอันนี้ขนใส่รถมาไหวเมียสั้นสองบุญ ย่างเอาแต่เจ้าของกับเมียไปแห้งแล้วเออไม่แบกของขายขึ้นไงลงตายพอดีเออเข้าใจบ่อืม แม่นบอกคุณไก่ส้นบอกคุณโสพีสวัสดีครับคุณคำปูนคุณไก่ส้นบอกโอ้กู กูเห็นสภาพแม่ค้าแล้วแต่อีตูนเนาะ ขนของขึ้นล่องแค่ไปส่งก็สิตายแล้วกันสนใส่รถไปตั้งขายริมน้ำก็พอดีเผามันได้ขายเบิร์ดดอกเอามาโฮมเนี่ยเผาแม่ค้า ตายก่อนมันหนักแต่เบิ้งปากที่เนาะ ดีนะว่าปากยังแดงอยู่เนาะปากบ่แดงก็ขายบ่ออกปากแดงก็ขายบ่ออกหรืออีตุนเนาะ แม่นบอกค่ะคุณไก่ส้นบอกพี่กำปุ่นสวัสดีครับพี่กำปุ่นบอกจ้าไก่ส้นนะคะคุณวันวิสาก็แอดไลน์มาแล้วขอบคุณนะยังยิงนั่งมาหันเบิร์ดยังมาหันเบิร์ดมาซอยกันซอยกัน นะคะคุณไก่ส้นบอกพี่ก้างสวัสดีครับคุณวันวิสาสวัสดีครับนะคะคุณไก่ส้นบอกแม่ค้าบ่มีหมองนางบอกมีอยู่แต่ว่าเสียงดังบ่ได้ เออนั่งไกลหลายอ่ะสิบ่ได้ยินขนาดเสียงดังจนกล้องสิแตกก็ยังบ่ได้ขายอยู่ จุดธูปกันแล้ว จุดธูปขายลูกค้าก็บ่มาจักสิเฮ็ดจังใดแล้วค่ะ เอฟ ซี โอ้ยเมียนั่งก่อน งามบ่งามบ่ กะเปิดแอร์ชั่วโมงเดียวเด้อคันบ่ได้ขายก็ต้องปิดแอร์แล้วประหยัด หน่วยสิบบาทชั่วโมงนึงจักบาทคิดเบิ่ง บ่ได้เลยสิมาเปิดแอร์มาขายของล่ะขายบ่ได้บ่เปิดได้ สิไปนั่งหน้าบ้านบ่ได้แล้วให้เพิ่นตื่นก่อน ให้เพื่อนบ้านตื่นก่อนพุ่นละหกโมงแลงพุ่นละจังสิได้ขายเพราะฉะนั้นชั่วโมงนึงฟ้าวซื้อฟ้าวมาเด้อข้อยตั้งเวลาไว้อยู่ บ่ายสามขายบ่ออกข้อยปิด อืมเข้าใจบ่อืมโอ้ยมึงกูอีแม่ค้ามึงคือโหดแท้ขายของสิไผสิมาซื้อมึงก็บ่ฮู้ละ เออขายของบ่ได้อารมณ์บ่ดี แอร์ก็ต้องเปิดลงทุนในไฟก็เปิดปิดไฟขายก่อน ปิดไฟขายก่อนประหยัด อัน เอฟ ซี จะเปิดเพลงฟังเอาเองเด้อข่อยใช้เสียงบ่ได้ข่อยสิเต้นให้เบิ่ง ขายของมิติใหม่ โอ้ยเหลียวบ่เห็นกันเปิดไฟนะ ประหยัดประหยัดประหยัดอืม นั่งก่อนเด้อเมีย น้องโมบอกหวัดดีจ้าพี่หยาดอดทนเอาแน่เด้อเอี้ยเด้ออดทนแน่เด้อมื้อเช้าก็มาเหมารอบนึง คุณไข่ส้นบอกคุณอรุณนายสวัสดีครับนะคะเออเนาะ ขายแบบกระซิบค่ะใส่เสียงบ่ได้ ใส่เสียงบ่ได้เพื่อนบ้านสิตกใจตื่นเขานอนพักผ่อนอยู่เข้าใจบ่ ได้ยินบ่หูอ่ะเออ มองสิย่างก็บ่มีต้องค่อยๆหนีบบัดโตเจ้าของก็เต็มห้องถึง หมุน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  สิฮ้องเพลงให้ฟังก็คือสิบ่ได้ฮ้องล่ะค่ะถ้าขายของก่อนแล้วสิไปฮ้องพุ่นน่ะอันมองมื้อวานเนาะแดดร่มลมตกสักสี่โมงแลงเนาะไปฮ้องอยู่พุ่นน่ะ อันยังก็สวนน้ำเนาะสวนสมเด็จเนาะใจเย็นๆนะ อีกสองชั่วโมงจังไป มาซื้อก่อนค่าไฟค่าไฟเนี่ย หาค่าไฟหูบ่เนี่ยมา บ่ขายแล้วร้อยยี่สิบนะขายผืนละร้อยเศร้าอืม โปรโมชั่นเด็ดเด็ดแล้วร้อยเศร้าไปผู้ละสามผืนเด็กก็เบิดแล้ว เอาปิดไปก่อนเดี๋ยวบังหน้าเจ้าของ น้องน้องโม่บอกสวัสดีครับคุณไก่โซนนะคะสวัสดีค่ะ คุณวันวิสาเราเป็นตาสงสาร ไอ้บอกคุณวันวิสาเพิ่นอีโตนเพิ่นสั่งแล้วเออสั่งแล้วหาผืนเพิ่นว่า หาผืนก็เหลือเศร้าหาละบาทนี่มาเด้อมาเด้อ โอ้หาผืนก็เหลือเศร้าละค่ะเศร้าเศร้ามาเออเนาะ โอ้ยเนาะ คุณอนุอะไรบอกพี่หยาดขายของเวอร์ชั่นใหม่ที่ไม่มา ขายของกับขี้ที่ขี้ที่แม่ค่ะไฟก็บ่เปิดใครตัวเปิดแอร์บ่เปิดบ่ได้มันฮ้อน มันฮ้อนค่ะแดดส่องคันไปขายหน้าบ้านบ่ฮ้อนดอกประหยัดแอร์แต่ว่ามันเสียงดัง ก็เลยต้องจำใจมากมาซอยค่าไฟข่อยเด้อสูมาซื้อคนละสามผืนสามผืนสามผืน คุณบีบีบอกว่าพระยาดบัดดีค่ะคุณไก่ซนนะคะเออ กกระซิบขายของเวอร์ชันใหม่มา มาซื้อนะคะมามามา สามผืนสามผืนส่งฟรี สามผืน สามร้อย สามร้อย ส่งฟรี อีหลี โอ้ยแต่ยีตูนเนาะเออคุณไก่ซนคุณบุยเบียคุณไก่ซนบอก หัวจะปวด คุณไก่ซนบอกปกติก็ปวดหัวแล้วเนาะบาดนี่มึงเอ้ยบ่ได้ใส่เสียงแล้วบาดนี่มาตรการไม่แม่ค้าใส่เสียงบ่ได้กันอยากใส่เสียงพูดเลยไปสวนสาธารณะ แต่ยีตูนบ่ค่ะเบิ่งชีวิตแม่ค้า บ่ได้ขายทั้งปีสำเร็จเดือนปีนึงจะขายจักเทื่อนึง ชีวิตลำเค็ญ ชีวิตมันลำเค็ญเนาะอืมเดี๋ยวก่อน ขายเบิดนี่สิไปดาวบ้านแล้วบ่ต้องห่วงมีดาดฟ้านะแล้วก็สิซื้อเครื่องบินมานำขี่เครื่องบินส่งนำบาทนี่เวอร์ชันใหม่เด้อขายนี่ให้เบิดก่อนข่อยสิส่งข่อยสิส่งเองข่อยสิเอานั่งเครื่องบินขี่เครื่องบินส่งให้เจ้าว่าล่ะสูบ่ต้องแต่ว่าล็อตนี้มาซอยข่อยก่อน <laughs> อีจิตติมันขี้โม้เนาะสูขี้โม้เออ โว้ยมาหาตัว เอฟ ซี มาซื้อให้เบิดก่อนรอบหน้าก่อนสิขี่เครื่องบินส่งมันซั่นก่อนสิเอาเงินไปซื้อบ้านซื้อเครื่องบิน เอ้าก็ยังก็ด่าคนนะขายไปด่าไปเนาะแม่นบ่เออ มาสิเว้านิทานก็เว้าบ่ได้แล้วเสียงมันดัง โอ้ย เอฟ ซี เจ้าขานั่งก่อน หลังส้นฟ้าอะไรเห็นมาเนี่ยเออนะคุณกำปุ่นเนาะคุณไทยนะเออคุณ น้องโมเห็นไหมล่ะเขาสั่งออเดอร์เห็นแล้ว น้องโมบอกว่าเอากระเป๋าอีกหนึ่งชุด ผ้าห่มผืนเล็กอีกหนึ่งชุด <laughs> หยิบก่อนอืมพอมีได้ค่าแอร์แล้วอืม หนึ่งผืน สองผืน สามผืนเด้อเอาไว้ทั้งนี้ก่อน โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็กระเป๋าหนึ่งสุดเนาะกระเป๋าเออ กระเป๋าบ่มีหมองแขวนข้างในหนึ่งสุดได้ค่าแอร์ล่ะไข่เนี่ยโอ้ พอหายซวงเนี่ยรอบแรกน้องโม่กับเมากระโปรงไปละหกเมาบวยไปอีกของใส่งานนี้ โอ้ยไข่แน่เดี๋ยวสี่โมงสิบห้าไปพุ่นนะแล้วสิไปห้องเพลงให้ฟังบุละสี่โมงอยู่นู่นละน้องหานเด้อเพราะว่านี่ คุ้มค่าแอร์แล้วเดี๋ยวปิดแอร์ก่อนเด้อ แอร์ให้สิบห้านาทีเด้อ สิฟ้าวสร้างก็สร้างเดี๋ยวสิบห้านาที สิลงแล้วประหยัดแอร์เออ เปิดโดนหลายมันแพงเข้าใจบ่ จังใดก็ได้ค่าแอร์แล้วเอาแถมมาอีกสิบห้านาที เจออย่างนี้จะไม่รักก็บ้าแล้ว ขายของได้ก็เริ่มดีนะมันขายของไม่ได้ก็นั่ง โอ้ยมีแห้งแล้วเออบ่ขาดทุนแล้วไรนี่บ่ขาดทุนแล้วได้ขายแล้วเออนะ โอ้จดกัน พุ่น เตรียมกระดาษมาจดนึกว่าสิขายได้หลายโอ้ยจดก่อน โอ้ยชีวิต ชีวิตอีจิตตีเนาะ ทำทางคือนักธุรกิจใหญ่เนาะจดกันจดกัน พนักงานลาออกเบิดแล้วสิบคนไปเบิดแล้วขนของหนีเบิดแล้วบ่อยู่แล้วมันน่ะ พนักงานใจเสาะติดเงินเดือนซื่อๆขายของบ่ได้บ่พออาทิตย์มันลาออกบ่เลยสิบคนพนักงานแพ็คของแหม บ่ได้ง้อมันดอกเออจดเองก็ได้เห็นบ่จดเองอืม เห็นบ่ อ่ามึงเอ้ยเนาะ อ่าค่ะขอบคุณด้วยค่ะ เอฟ ซี มาผู้ใหญ่ใจดีรายต่อไปนะคะคุณไก่ส่วนบอกโอ้ยผมก็รุ่นเหนียวเหนียวเบิดละป้าเอ้ยได้ขายแล้วได้ขาย ขอบคุณก้านะเออมา โอ้ยเกือบบ่ได้ขายแล้วคุณคำปุ่นนะคุณไก่ส่วนบอกน้องอรุณไทยขอบคุณครับเออเนาะ คุณคำปุ่นบอกอ่าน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 แล้วค่ะรับแล้วมาผู้ใดสิรับออเดอร์อีกขอสินั่งตั้งใจอ่านระบาดนี่เออนี่ คุณคำปุ่นคุณไก่ส่วนพี่คำปุ่นครับขายแบบนี้ลุ้นดีนะตื่นเต้นดีว่าเออนะ เออเพราะขายได้ก็สิปิดแอร์นี้อัน เอฟ ซี แล้วมันเปลือง ให้เวลาอีกสิบห้านาทีผู้ใดมาซื้อสิปิดแอร์ปิดการขายเดี๋ยวจะขึ้นไหมอืมพูดละขับรถไปพูดละ จังใดก็ได้ค่าอ่าแอร์แล้ว ค่าขนมแหละสิแวะซื้ออันตำบักหุ่งไปนั่งสลุยสลุยอยู่พุ่นละแล้วก็กินตำบักหุ่งอุ้ยอุ้ยตกใจหมดเลยอะไรมาอีกอุ้ยยังมาอีก ว้ายว้ายว้ายอุ้ยอุ้ยอะไรมาเนี่ยอุ้ยต่อเราต่อเรา โอ้ยคุณน้องบุญเหลือสวัสดีค่ะคุณน้องจ๋าสวัสดีโอ้ยมีแห้งอยู่ละ เอฟ ซี เบิ่งที่ละน้องบุญเหลือให้สติกเกอร์มาอีกละขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณน้องขาดูสิคะตอนนี้นะคะห้องก็เล็กนะคะเสียงดังก็ไม่ได้ข้างห้องเขาเปลี่ยนกะเวลาทำงานเขากลับมานอนดิฉันก็เสียงดังไม่ได้เกรงใจข้างห้องเขานะคะก็เลยเข้ามาร้องกายอยู่ในห้องนอนเล็กๆแคบๆเนี่ยอืมก็ขอบคุณนะเวอร์ชันใหม่เห็นไหมคะขอบคุณค่ะนี่มาแล้วเห็นบ่ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วอืม อันคุณน้องคะคุณน้องบุญเหลือนี่จะซื้อซื้อผ้าแจกเด็กก็ได้นะผืนใหญ่นี่ค่ะผืนใหญ่ ผืนใหญ่เนาะ ผืนใหญ่สองร้อยสามสิบบาทนะคะอ่าคุณคุณน้องอาหมวยเนาะซื้อไปแล้วค่ะหลวงพ่อบอกหนาวมากนะคะได้แล้วคนละผืนนี่ค่ะมีอีกค่ะมีอีกมีอีกนี่ กันนี้กันนี้กันนี้กันโอ้ย นี่นี่นี่ ผืนใหญ่สองร้อยสามสิบบาทนะคะมีเด็กแปดคนพระห้ารูปนะคะผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากจะซื้อสนับสนุนสั่งมาได้เลยค่ะโอ้ยสิได้เบิร์ดไวๆเนาะเดี๋ยวสิไปเต้นโซ่ผุนละผุนละไปเก็บหมากกระท่านดีกว่าเนาะเอ้ยขอบคุณนะคะ เอฟ ซี มามาโอ้ยมีแห้งมีแห้ง โอ้ยมาแล้วโอ้ยโบหูว่า เอฟ ซี มาให้เปิดแอร์ขายของเนาะโอ้ย ฉันก็ไปนั่งแผ่แว่พะว่าอยู่ อ่ะ นี่ นี่นะคะ มา นี่แม่ค้าก็ออกจะสวยจิ้มลิ้นหน้าอ่านกันเด้ออันลูกค้าอย่าแย่งกันเด้ออย่าแย่งกันซื้อใจเย็นๆค่อยๆค่อยๆซื้อเนี่ยแม่ค้าสิฟ้าวอ่านอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันนี่มีหลายอยู่บ่ต้องแย่งกันอืม แม่นบอกค่ะคุณคำปูนนะคะเออนะคะโอ้ยคุณวันวิสาบอกโอ้ยอีโตนเด้แม่ค้าเอ้ยขายของ ขายจังสี่เนาะพอได้สติกเกอร์นานนี่บานยิ้มแล้วยิ้มยิ้มยิ้ม จุ๊จุ๊จุ๊ของก็ได้ขายสติกเกอร์ก็ได้เห็นบอกคุณไก่เซิน <laughs> เห็นบอกค่ะ เวอร์ชั่นใหม่ขายของจังสี่ละมันยังขายดีเนาะอืม คุณบีบีสวัสดีจากคุณคำปุ่นนะคะเออคุณบีบีบอกคุณบุญเหลือขอบคุณค่ะคุณไก่เซินบอกพี่น้อง thank you ครับนะคะคุณคำปุ่นบอกขอบคุณค่ะคุณบุญเหลือนะคะ คุณสุนีนาถนะคะขายเป็นยังไงไหมคะเออเนี่ยแดดแอร์กำลังเย็นแอร์กำลังเย็นมาแล้ว คุณบีบีบอกคุณสุนีนาถนะคะ คุณไก่สนบอกคุณสุนีนาถสวัสดีครับนะคะ ใจจริงอยากสิเต้นขอบคุณนะคะน้องบุญเหลือแต่ว่าเต้นบ่ได้ใส่เสียงบ่ได้เขาสิตื่นเขานอนกันอยู่ เขาบอกว่าอันขอความร่วมมือนะเบาลงนิดนึงโอ้ยนี่ละเบาแล้วค่ะเออเพราะว่าเขานอนกลนเขาก็ยังได้ยินเลยอืมเพราะฉะนั้นเขาต้องเบาๆเขาต้องมีมารยาทเขาเป็นผู้จบผู้งามเขาเป็นแม่ค้าที่สวยเขาต้องมีมารยาทแม่นบอกค่ะเอ๊ะใช่ เดี๋ยวสิฟ้อนแหงให้เบิ้งฟ้อนแหงให้เบิ้ง
ผู้ใดเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านนี้ล่ะค่ะเป็นเมียผู้นำหมู่บ้านต้องสร้างผลงานด้านพัฒนาวันนี้ผู้ใหญ่ไม่มาวันนี้ผู้ใหญ่ไม่มาอีฉันละค่ะมาเป็นตัวแทนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็ฉันเป็นเมียผู้ใหญ่บ้านก็ฉันมีงานสำคัญในหมู่บ้านฉันแลนออกหน้าผู้ใหญ่บ้านทำแทนออกหน้าผู้ใหญ่บ้านทำแทนมันจะไม่ละเมียผู้ใหญ่บ้านมันจะไม่ละเมียผู้ใหญ่บ้าน เฮียเฮียเฮีย มีงานน้อยงานกลางงานใหญ่งานใหญ่งานใหญ่เอิ้นหาแต่เด้อผู้ใหญ่บ้านบ่เห็นหน้าอยู่ใส่บอกก็ได้ผู้ใหญ่ติดงานเลยไอ้ฉันนี่แหละเด้อมาแทนเปิดงานวันนี้หวัดดีพี่น้องทั้งหลายหวัดดีพี่น้องทั้งหลายปู่ย่าตายายไอ้น้องเอาอาวันนี้ฉันขึ้นมาวันนี้ฉันขึ้นมาคือคือว่าเป็นเมียผู้ใหญ่มาแทนผู้ใหญ่บ้านเพิ่นดอกมาบอกเตือนลูกเตือนหลานอย่ากวนเด้อแถวหน้าหาดอย่ากวนเด้อแถวหน้าหาดเมียผู้ใหญ่บ้านจองไว้ก่อนหมู่หากไผแล้วบ่ฟังคำฉัน หากฉันแล้วบ่ฟังคำไผเดี๋ยวเมียผู้ใหญ่จับแล้วน่าดูวันนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่วันนี้ผู้ใหญ่บ้านไม่อยู่พอยากลองดูกับเมียผู้ใหญ่พอยากลองดูกับเมียผู้ใหญ่ เจ้าพี่น้องจ้า